ค่อยๆดึงต้นทุเรียนออกจากตะกร้าใช้ปูนขาวโรยลงไปเล็กน้อยได้เจริญเติบโตได้อย่างสะดวกและ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอที เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.เช่นเดิมค่ะ วันนี้จะชวนทุกท่านผู้ชมมาเปลี่ยนที่ปลูกทุเรียนค่ะ จากตะกร้าเล็กให้เป็นตะเข่งขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อที่ต้นทุเรียนจะได้เจริญเติบโตได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ส่วนผสมดินปลูกต้นใช้ใบก้ามปูตากแห้ง ผสมกับส่วนผสมที่สอง นั่นก็คือกากกาแฟแห้งเช่นกันค่ะ ปริมาณที่ใช้กาแฟต้นใช้ หก ช้อนโต๊ะสำหรับวันนี้ ในกากกาแฟก็จะมีธาตุที่พืชต้องการอย่างมากมาย ดังเช่น ธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม ซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารหลัก นอกจากนี้ยังมีธาตุแคลเซียม ธาตุแมกนีเซียม ซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารรองของพืชทุกชนิดเลยค่ะ ต้นจะใช้กับมะพร้าวแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนล้างออกด้วยน้ำสะอาด รองที่ก้นตะเข่ง เสร็จแล้วให้ใส่ดินปลูกที่เตรียมไว้ ลงไปที่ก้นตะเข่งเพียงเล็กน้อย และสิ่งสำคัญต้นจะใช้ปูนขาวโรยลงไปเล็กน้อย ซึ่งประโยชน์ของปูนขาวจะช่วยในการปรับค่า พี เอช ในดินให้เหมาะสมกับพืชที่เราปลูก ช่วยทำให้ธาตุอาหารในดินละลายน้ำได้ดี ช่วยในการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุ ช่วยยับยั้งเชื้อราและแบคทีเรียที่อันตราย ให้ใส่ดินปลูกลงไปเล็กน้อย เพื่อที่จะไม่ให้รากสัมผัสกับปูนขาวโดยตรงค่ะ ให้ทำการวางต้นทุเรียนในแนวราบกับพื้น พร้อมกับค่อยๆดึงต้นทุเรียนออกจากตะกร้า ช่วงระหว่างที่ดึงระมัดระวังให้ต้นทุเรียนบอบช้ำให้น้อยที่สุดค่ะ ให้ประคองรากทุเรียนแล้วนำไปปลูกในตะเข่งที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิม พร้อมกับเติมดินปลูกที่เตรียมไว้ให้เต็มตะกร้าเลยค่ะ ก็ต้องยอมรับตรงๆเลยค่ะว่าการปลูกทุเรียนต้นไม่ถนัดเลยค่ะ ก็หาความรู้จากที่นู่นบ้างที่นี่บ้าง อาจจะมีข้อผิดพลาดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย หรือท่านใดที่เห็นว่าจำเป็นแล้วก็สามารถที่จะแชร์ความรู้ในการปลูกทุเรียนให้กับทุกท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนที่ปลูกใหม่ให้กับทุเรียนของเราค่ะ และในวันนี้ต้นก็ได้ทำการเปลี่ยนที่ปลูกทุเรียนใหม่ทั้งหมดสองตะเข่งด้วยกัน ดังที่ทุกท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่ณขณะนี้ค่ะ ทุเรียนสองตะเข่งนี้คือทุเรียนหมอนทองที่ต้นได้มาแบบต้นเล็กมากๆเลยค่ะ และก็ไม่แน่ใจด้วยค่ะว่าปลูกมานานหรือยัง แต่ตอนนี้ต้นโตมากๆ แล้วก็แตกกิ่งแตกก้าน แตกใบแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณ